ค่ะ
ไม่พลาดครับ
เห็นไหมคะ ความน่ารักของเจ้านกพันธุ์นี้ อันนี้คุณแม่นะคะ คุณแม่ผู้ชอบความแวววาว อันนี้น้องเลดบูนะคะ
สองชิง
เอ้ยไม่ใช่ เขาชื่อเรดฮอต
ไม่โดนเต็ม
และนี่ก็
โดนเต็มเลยตายครับ
พี่หนึ่งพี่สองขนฟูไม่รู้ว่าหนาวหรือจะดุนะคะ
คือถ้าโดนบาง โดนลูกแรกบางๆก็หลุดไป
นี่ค่ะ น้องชิลลี่มาใหม่
ก็พลาดแดง
รับประทานตาปิดเลย
ลูก
คุณพ่อออกกล้องหน่อยนะคะ
แรกนะครับลูกไล่ชิงผม
นี่ค่ะคุณพ่อของพ่อใหญ่ของบ้านนี้
ก็ไปโดนลูกสองเต็มไป เอาเลยครับ
ก็ไม่เบาเหมือนกันค่ะ
สี่ลูกนี้ครับแดงไม่น่าพลาด แอนโทนีแฮมิลตัน
น่ารักไหมคะ ถ้าใครคิดจะเลี้ยงนกนะคะ แนะนำเลยนะคะ น่ารักมาก อันนี้เป็นกิจกรรมตอนเย็นที่เรา จะให้นกชิน กับคนให้มาก นกของเรานี่ลูบได้หมดนะคะ คือเขาจะไม่ค่อยดุ ตอนนี้ที่บ้านจริงๆก็จะมีคุณพ่อเนี่ยค่ะ ที่จะดุนิดนึง อ่า คุณพ่อจับหัวได้นะคะ แต่สักพักค่ะ คุณพ่อก็จะกัด อ่า สวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ น้องใหม่นะคะ ฝากด้วยค่ะ